บางครั้งก็อยากกินของอร่อยๆ <laughs> มันก็จะได้แบบหลากหลายเยอะขึ้น มันก็เหมือนการลงทุนนะคะ แล้วความสุขมันจะเกิดขึ้นกับเราเวลาเราได้แบบ เอ่อ ได้ดื่ม ได้กินกับลูกกับหลาน ศรินาถ พิมมะทาค่ะ จากลำลูกกาปทุมธานีค่ะ ก็คืออยากได้ฟันที่ข้างในดีขึ้น สามารถเคี้ยวได้แบบหลากหลายมากขึ้น คือยังไงอะ เหมือนกับว่าเราอายุเยอะแล้วอะนะ บางครั้งก็อยากกินของอร่อยๆ <laughs> มันก็จะได้แบบหลากหลายเยอะขึ้น ที่ปวดนั่นแหละค่ะ เวลาเคี้ยวอะไรแล้วไปโดน แล้วมันมีความรู้สึกว่า อุ๊ย เวลาปวดฟันนี่มันทรมานมาก เคยน้ำตาไหลค่ะ ปวดมาก เหมือนกับว่าไปโดนฟันที่เราสึกอยู่ด้านในอย่างเงี้ยค่ะ บางเป็นอาทิตย์เลยนะคะ เวลาปวดอะ แล้วเจ็บ เจ็บมากๆ ถ้าใครไม่เจอจะไม่รู้ว่ามันเจ็บทรมานแค่ไหน ใน YouTube อะไรพวกนี้ค่ะ ส่วนมากจะดูว่า เออ วิธี วิธีการทำแต่ละเคสตรงกับเราไหม อะไรเงี้ย แล้วก็มีบางเคสที่แบบ เออ ถ้าฟันผุทั้งปากเงี้ย คือตอนแรกอะ ตัวเองมีความรู้สึกว่าเราฟัน ฟันเราผุทั้งหมดหรือเปล่า เพราะว่าบางครั้งอะเคี้ยวไม่ได้เลยนะข้างในอะ ถ้าเคี้ยวแบบมันมีความรู้สึกมันจะปวดบางครั้งนะคะ เลยเดี๋ยวนี้ต้องใช้พวกยาสีฟันที่เป็นแบบป้องกันเสียวฟันอะไรพวกเนี้ย เป็นกันเองค่ะ มีการแบบให้ข้อมูลคนไข้แต่ละคนดีมากค่ะ ก็เลยตัดสินใจเดินเข้ามา พอเดินเข้ามาก็คือได้คุยกับคุณหมอโดยตรง แล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ คุณหมอให้คำแนะนำที่ดีมาก ให้คำแนะนำตั้งแต่ว่า เออ เราฟันเราตรงไหนเป็นยังไง ก็คือคุณหมอก็อธิบาย อธิบายให้เราเห็นชัดเจนค่ะ แล้วก็เปรียบเทียบราคา พอดูแล้วแบบคิดว่าโอเคอะค่ะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ดูสมเหตุสมผล ถามว่าที่อื่นที่เขาลงใน ในเฟซหรือใน YouTube อะไรพวกนี้มีถูกกว่าไหม มี แต่ว่าคือความรู้สึกแล้วกันนะ ความรู้สึกเหมือนกับว่ามัน มันจริงหรือเปล่า มันโอเคไหม อะไรเงี้ย เพราะเดี๋ยวนี้มันมีแบบ พอเราไปจริงๆแล้วมันไม่ใช่ไงคะ บางทีโอเคถูกกว่า แต่เวลาทำแล้วเราจะพอใจตรงนั้นไหม แต่จากที่เราดูคลิปหลายๆที่ แต่ว่าดูหมอโชคเปรียบเทียบที่อื่น เราเห็นรู้สึกได้ว่าหมอโชคโอเค มีความจริงใจ เมื่อก่อนเนี้ยก่อนที่ จะตัดสินใจมาใช่ไหมคะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยหาหมอฟันมาแปดปีเต็ม แต่มานั่งคิดว่าเออ ทำไมเราต้องทรมานตัวเองเราเห็นคนอื่นทานโน่นทานนี่แต่เราไม่สามารถทาน แบบที่เขาทานได้ แต่ คือเราก็ต้อง คิดทบทวนก่อนที่จะมาหาคุณหมอเราก็ต้องไปศึกษาข้อมูลหลายๆที่เพื่อเปรียบเทียบเพราะว่าการลงทุนมันก็เหมือนการลงทุนนะคะ คุณแม่มองว่าฟันน่าจะเป็นสิ่งจำเป็นมากกว่าเพราะว่ามันอยู่กับเรา แล้วความสุขมันจะเกิดขึ้นกับเราเวลาเราได้แบบ เอ่อได้ดื่มได้กินกับลูกกับหลาน ก็โอเคค่ะคุณหมอน่ารักก็แนะนำคือหมายถึงว่าอันไหนควรอันไหนไม่ควรอะไรอย่างเงี้ย คือ คือแนะนำในลักษณะแบบว่าเออโอเคตรงนี้เรา เราผุ สมควรที่จะนั่นอะไรอย่างเงี้ยคืออันไหนที่ไม่จำเป็นที่เราต้องเสียค่าใช้จ่ายก็จะไม่ทำ ครั้งแรกเลยก็จริงๆอ่ะจะเน้นข้างหน้าแล้วกันก็ไม่คิดว่าข้างในมันจะเยอะ อ่าแต่ตรงเพราะว่าข้างข้างหน้ามันมีอย่างเงี้ยมันคล้ายๆหลอๆอ่ากะว่าทำตรงนี้แต่พอคุณหมอคุณหมอดูฟันจริงๆแล้วข้างหน้ากลายเป็นว่าฟันยังดีอยู่แต่ข้างในซึ่งเรามองไม่เห็น มันกลายเป็นว่ามันผุเยอะ คือตอนนี้เรายังไม่เห็นใช่ไหมคะยังไม่เห็นผลจริงๆแต่ ถ้าทำตามที่คุณหมอพูด คิดว่าแฮปปี้ ก็คือจะบอกทุกคนว่า ถ้าท่านเดินเข้ามาคิดว่าไม่ผิดหวังค่ะ โดยเฉพาะพบคุณหมอโชคคุณหมอโชคจะให้คำอธิบายที่ดีมากแล้วก็ คือ คุณหมอโชคจะ ลักษณะไงคือให้ ให้ความสำคัญฟันแต่ละซี่ว่าอันไหนควรอันไหนไม่ควรอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้าถามว่ากับที่เราคลิปกับที่ดู ก็คุณหมอให้คำปรึกษาเหมือนในคลิปเลย ค่ะคือแบบว่าเป็นกันเองแล้วก็ให้ข้อมูลว่าเอออันไหน ที่เราไม่ควรจะเสียเงินตรงนี้คุณหมอก็จะหลีกเลี่ยง เพื่อเอาความจำเป็นที่จะทำจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอไม่ใช่ว่าเออ จะเอาเงินจากลูกค้าอย่างเดียวแต่คุณหมอ ให้ข้อมูลก่อนที่จะให้ลูกค้าตัดสินใจก็คือให้เปรียบเทียบว่าโอเคถ้าทำอย่างเงี้ย ดีไหมถ้าอีกแบบเนี้ยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถามว่าก่อนที่จะมานี่ตัดสินใจนานไหมก็นานพอสมควร คือ มันมันแน่นอนเพราะว่าฟัน มันมัน มันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับ ชีวิตเราแล้วกัน บางคนอาจจะไม่กล้าตัดสินใจเพราะมองว่าการมาหาหมอฟันแต่ละครั้ง มันสูงมากแพงมาก แต่ ก็ควรนึกถึงว่าถ้าเราสมมติว่าเราทำเรามีงบประมาณเนี้ย แล้วมาทำคุ้มไหม ก็ เราอาจจะตั้งงบมาก็ได้เพื่อมาพบคุณหมอและให้คุณหมอแนะนำว่า โอเคงบเราเท่านี้ ทำอะไรได้บ้างซึ่งคุณหมอให้คำแนะนำที่ดีมากค่ะ